สวัสดีค่ะ พบกับน้องดากับแม่อีกแล้วนะคะ คนอีสานอยู่เมืองกรุง วันนี้แม่น้องดาก็จะพามาดูของฝากจากทางบ้าน ย่าป้าพี่สาวนะคะ ทุกคนเลยค่ะที่ฝากมาให้น้องดา แม่น้องดา ขอบคุณมากเลยค่ะ มีอะไรกันบ้างมาดูกันเลยค่ะ มีข้าวต้มนะคะ นี่นะคะข้าวต้มของย่า นี่ค่ะข้าวต้มข้าวต้ม ใบมะพร้าวมันซอมมันซอมสลักโดงยึงเด้อแล้วก็ ข้าวต้มใบกล้วยมันซอมสลักเจกภาษาแถวบ้านแม่น้องดาเขาจะเรียกแบบนี้นะคะแล้วมีอะไรอีกเดี๋ยวดูกันนะคะ อันนี้ผักขม สะเดาหญ้า แล้วก็ มี มะละกอย่าฝากมาให้ เดี๋ยวดูของพี่สาวเขาฝากอะไรมาให้นะคะ อ๋อมี ลูกยอค่ะ ยอนะคะ พี่สาวฝากมาให้ แล้วก็มีใบมะกรูด มีมะขามเปียก มีตะไคร้ มีบวบ มีพริกผงนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูในลังกันเลย ในลังฟูว่ามีอะไรกันนะคะ นี่นะคะ โอ้ โอ้ มี ใบขี้เหล็กด้วย อืม มีขี้เหล็กด้วย แล้วก็ มีแหนม นี่อะไรอีก โอ้หอยขยองยืง หอยจูบนะคะ เดี๋ยวจะแกงกินค่ะ นี่นะคะ ใส่ใบชะพูอร่อยแน่เลยค่ะ แล้วก็ปลา ปลาขาวนะคะ นี่นะคะ ปลาขาว ปลาซิวเล็ก นี่นะคะ แล้วก็ ปลาขาว นี่นะคะ โอ้โห ปลาขาว แล้วก็ นี่อะไรอีก ปลากดปลาขาวนะคะ นี่นะคะ ของฝากจากทางบ้านปลาแผ่นนะคะ ข้างนอกมีอะไรอีก โอ้ อันนี้ก็ขนุนนะคะ ขนุนน้องหยกนะคะ แม่น้องหยกฝากมาให้ ขอบคุณมาก แล้วก็มี หน่อไม้ลุงตูนนะคะ นี่นะคะ แล้วก็มีข้าวสารป้าหมีฝากมาให้นะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ เดี๋ยวแม่น้องดาก็จะไปต้มข้าวต้มแล้วนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ แม่น้องดาก็จะต้มข้าวต้มแล้วนะคะ น้ำเดือดแล้ว เดี๋ยวแม่น้องดาก็จะใส่ข้าวต้มมัดนะคะ เอาไปต้มค่ะ นี่นะคะข้าวต้มที่จะเอาไปต้มนะคะ นี่ค่ะ แม่น้องดาก็จะใส่เลยนะคะ หนึ่งพวง สองพวง สามพวง นี่นะคะ ข้าวต้มกล้วย ย่าฝากมาให้นะคะ แม่น้องดาก็จะต้ม ค่ะ นี่นะคะ ปิดฝาไว้ค่ะ น้องดาก็เปิดดูแล้วนะคะ นี่นะคะ กำลังเดือดเลยค่ะ ร้อนๆ ตอนนี้ก็สุกแล้วนะคะ แม่น้องดาก็แกะออกมากินแล้วนะคะ นี่นะคะ ต้มห่อ แม่น้องดาก็เอาให้พ่อน้องดาชิมดูค่ะ
มาพี่น้อง
อืม
อะไรทำไมกวนตีนจัง
ข้าวต้มมัดจากย่าศรีสะเกษนะคะ พ่อน้องเดียชิมแล้วนะคะ อร่อยไหมพ่อน้องเดีย
อร่อยอร่อยอร่อย เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
อร่อยวะฝีมือแม่ตัวเอง
อ่ะ อืม
ฝีมือไม่ตกเลย มาพี่น้อง